สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายกันนะคะ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลปรากฏว่าสเปนสามารถเอาชนะเยอรมันในช่วงต่อเวลาพิเศษไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ค่ะ ครึ่งหลังในนาทีที่ ห้าสิบสอง ลามินยามานได้เลี้ยงจี้ขึ้นมาทางฝั่งขวาก่อนที่จะจ่ายบอลตัดเข้าในกรอบเขตโทษ แล้วก็เป็นแดนนี่โอโมค่ะ วิ่งเข้ามายิงเล่นทางเข้าไปให้สเปนนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่แล้วนาทีที่ แปดสิบเก้า เยอรมันก็ตามตีเสมอได้สำเร็จนะคะ เป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง หลังพวกเขาได้โยนบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็เป็นคิมมิชค่ะ มุงชงมาให้ฟลอเรียนเวิร์ดได้ยิงจ่อๆเข้าไป จบ เก้าสิบ นาทีเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ทำให้ต้องมีการต่อเวลาพิเศษออกไปนะคะ ส่วนประตูที่เกิดขึ้นในช่วงของการต่อเวลาพิเศษเกิดในนาทีที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะคะ จากจังหวะที่แดนนี่โอโมโยนบอลทางกราบซ้ายเข้าเขตโทษให้มิเกลเมริโนเทคตัวหม่งตุงตะข่าย ช่วยให้กระทิงดุขึ้นนำ สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะ จากนั้นไม่มีประตูเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะคะ ทำให้จบเกม หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีในช่วงของการต่อเวลาพิเศษ สเปนชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ตีตั๋วเข้ารอบรองชนะเลิศยูโร สองพันยี่สิบสี่ เป็นทีมแรก ส่วนเจ้าภาพเยอรมันตกรอบเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ส่วนอีกคู่ในช่วงดึกค่ะ เป็นการลงสนามของโปรตุเกสกับทางด้านของฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งหมดเวลาการแข่งขัน เก้าสิบ นาทีทั้งสองทีมก็ยังคงทำอะไรกันไม่ได้เสมอกัน ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษออกไป แต่สุดท้ายก็ยังคงไม่มีประตูเกิดขึ้น ต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษชี้ขาดค่ะ ปรากฏว่าเป็นทัพตราไก่ฝรั่งเศสที่สังหารได้แม่นยำกว่านะคะ ยิงเข้าประตูไปครบทั้ง ห้า คน ขณะที่ชูอัลเฟลิกซ์ของทีมฝอยทองยิงไปชนเสา ทำให้จบเกมการแข่งขันค่ะฝรั่งเศสเอาชนะโปรตุเกสในการดวลจุดโทษไปได้ ห้า ประตูต่อ สาม ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไป ซึ่งในรอบ สี่ ทีมหรือว่ารอบรองชนะเลิศนะคะ จะเป็นการดวลกันระหว่างสเปนกับทางด้านของฝรั่งเศสค่ะ จากนั้นไปดูกันที่ตำแหน่งดาวซัลโวฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ณ ตอนนี้จอร์จี้มิคาตาเซ่จากจอร์เจีย จามานมูเซล่าจากเยอรมันโคดี้กักโปจากเนเธอร์แลนด์ และอีวานทรานส์จากสโลวาเกียยิงกันไปคนละ สาม ประตู ส่วนดอนเยลมาเล่นจากเนเธอร์แลนด์ยิงไป สอง ประตูค่ะ ขณะที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบ แปด ทีมสุดท้ายในคืนวันเสาร์ที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อังกฤษจะลงสนามพบกับสวิตเซอร์แลนด์ในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา และเนเธอร์แลนด์พบกับตุรกีในเวลา สอง นาฬิกานะคะโดยทั้งสองคู่ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก และ True Sport สาม ช่อง หกศูนย์สาม ค่ะ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันและอันดับดาวซัลโวในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ